สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มา พามาเที่ยว ดอกทุ่งตะวัน สวยงามตัวจริงสวยงามมากเพื่อนๆ ตัวจริงสวยงามมาก จะถ่ายกว้างๆให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิไปถ่ายใกล้ๆสวยงามเพื่อนๆมื้อนี้ก็อากาศสีครึมๆเนาะมื้อนี้ อากาศสีครึมๆอู้สุดสายหูสายตาเพื่อนๆสุดสายหูสายตา ผ่านผ่านสวนดอกทุ่งตะวันก็เลยอั่น มาเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้เบิ่ง สวยงามเพื่อนๆ สวยงามหลายสวยงามหลายสิถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ โอ้ย สวยงามสวยงาม อากาศดีดี หายใจโล่งโล่งเนาะ เคยอยู่ในปารีสแล้วคนมันหลายอึดอัด พอได้ออกมาข้างนอกอู้ยวิวสวยสวยสวยมากๆเลยเพื่อนๆ จะเป็นทุ่ง อันนี้เป็นทุ่งเนาะ เป็นเป็นสวนช่วงนี้เขาเจ้าบ่ได้ปลูกหยัง เอาคืนมาหาทุ่งดอกตะวันคือเก่า สุดสายหูสายตาเพื่อนๆเลย สุดสายหูสายตา มานำกัน <laughs> เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเพื่อนๆ สวยงามสวยงามมากเลย ความสูงกะ ความสูงสูงส่ำกับคนนี่แหละเพื่อนๆ ความสูงของเพิ่นสูงเท่ากับคน ประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละเพื่อนๆ เมตรห้าสิบ สวยงามสวยงามเพื่อนๆเอ้ย สาวเกก็ บ่เคยอันนั้นมาเที่ยว ยังบ่เคยมาเที่ยวดอกทุ่งตะวันเนาะ ยังบ่เคยมาเที่ยว มื้อนี้ได้เห็นตัวจริงก็อู้ยสวยงามมาก สวยงามจริงๆ เพราะว่ากำลัง กำลังเป็นดอก ผู้ดีกำลังเริ่มบานเพื่อนๆกำลังเริ่มบาน อยู่แถวฝรั่งเศสเขาเจ้าบ่ได้บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดรั้วล้อมบ่ได้เฮ็ดรั้วหยังทั้งนั้น ก็อยู่แคมป์ถนนจังซี่ล่ะเพื่อนๆอยู่แคมป์ถนน สุดสายหูสายตา สวยงามสวยงามเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลย มาแวะเก็บความสวยความงามให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ สวยงามมากๆเลย สวยจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อเพื่อนๆเด้อ ช่วงนี้สาวเก๋กะสิมีภาพ บรรยากาศของฝรั่งเศสมาให้เบิ่งช่วงนี้เพราะสาวเก๋มา ท่องเที่ยวมามาพักร้อน ต่อไปว่าสิมีหยังให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวสาวเก๋สินำมาให้เบิ่งเด้อขอบคุณทุกการติดตามและรับชมจ้า บ๊ายบายจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเด้อขอบใจ